จ้ะคำเล็กๆหมดแล้วเดี๋ยวทำให้ใหม่
ทำไม
มอง <laughs> กินถ้วยเอะ
กินด้วยเหรอ
อร่อยจนกินถ้วยเลยล่ะค่ะ ก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราไปซื้อที่ร้านจะกี่บาทเนาะ
อืม
ยังว่าในไลน์แมนอะหักเยอะ ฮะเอาอะไร เอาอีกเหรอ
ไม่รู้ อยากรู้เหมือนกันถ้าไปซื้อที่ร้านจะเท่าไหร่
น่าสิ
นี่ก้อยเสือ180อย่างเงี้ย
อืม
แล้ว ก้อยเนื้อที่เราสั่งมาเนี่ย
อืม
ในแก๊ปอะ
อืม
150ในร้านในไลน์แมน169
อืมแพงกว่า
ต่างกัน20 บาทเลยนะ19 บาท
เพราะว่าเป็นที่แอป เฮ้ย มันอร่อยไหมล่ะ อุ้ย <laughs> กระเด็น คำเล็กๆค่ะเนี่ยเห็นไหมมองเห็นไหม ปกติแสนดีไม่ชอบกินผลไม้นะแต่วันนี้แสนดีชอบกินผลไม้มากเลยเก่งมาก
เอาไหม
ทิชชู่ กินส้มกันค่ะ แสนดีชอบกินส้มแล้วใช่ไหมอ้าวโห ลูกนี้มันเปรี้ยวเหรอหรือว่ายังไง ขอบคุณพี่ๆที่ออเดอร์น้ำพริกกันมันนะคะ
เปรี้ยวไหม
วันนี้อย่าลืมกดน้ำพริกกันนะ
เปรี้ยวใช่ไหม
<laughs> อุ้ย
ขอทิชชู่อันหนึ่งดิเปียกเอ้ยแผ่นดีเปียกไม่หมดแล้วจะถอดอ่ะจะถอด
นะคะ
โอเคไม่กินแล้วเนาะ
ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่กินแล้วเนาะพอเก็บนะโอเค
หมดแล้วพ่อเก็บแล้ว อ้าว <laughs> งงเลยอ้าว นี่คือเก็บแล้วเหรอแล้วแสนดีจะกินอีกไหม กินเหรอ แต่พ่อเก็บแล้วอ่ะ อ้าวงงเลย พ่อ
ก็ถ้าแสนดีจะถอดมันก็แปลว่าแสนดีจะเลิกกินแล้วไง
อ้าว แสนดีทอดน้ำพริกอะไรนะน้ำพริกอะไร น้ำพริกอร่อยมากที่สุดโอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้พ่อปักตะกร้าน้ำพริกได้ปะเนี่ย ฮะ
ตักได้
ปักได้เหรอ
นี่ในไหน TikTok
ฮะ TikTok ใช่
ขอดูกันนะได้สิมันต้องได้สิ
ได้ ไม่ติปักให้หน่อยนี่ไงลูกนี่อันนี้
โอเคปักแล้วทุกคนจัดไป
ปักแล้ว TikTok เขาก็มีโค้ดนะพี่ๆ TikTok น่ารัก
ไว้ตรงไหน ไอ้ขาตั้งเขาอยู่ไหน
ไม่รู้สิ ไม่เห็นเลย แต่ดีกินข้าวเยอะไปปะเนี่ย
ไม่เห็นก็ที่รักเป็นคนเอาใส่กระเป๋ามาวันนั้น กลับจากสุพรรณที่รักเป็นคนบอกเขาเองว่าที่รักเอาใส่กระเป๋าที่รักมา
หรือว่าอยู่ข้างบนเนาะ
แต่ที่รักมาบอกเราว่าไม่รู้ไม่เห็นเลย
บนห้องมั้ง
อะไรวะ
น่าจะบนห้อง จ๋า ขอบคุณค่ะ พี่ๆกดกันมาแล้ว เราต้องเอาน้ำพริกเผามาโชว์ไหมนี่มันจะปิวไหม เสียใจอ่ะ สั่งมาผิด เดี๋ยวรอสั่งไปใหม่แล้ว น้ำพริกอร่อยมาก ขอบคุณค่ะเป็นยังไงบ้างไหนใครได้ลองชิมบ้างแล้ว พี่ๆได้ลองชิมน้ำพริกแม่คุณหรือยังคะ น้ำพริกตำมือทำกันเอง ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ แอนดี้
หา แค่หรอ
อันนี้ค่ะอันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกๆออเดอร์เลยนะ อันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกันขอบคุณกัน ขอบคุณกันไหม อุ้ยพี่ๆปักตะกร้าอุ้ยพี่ๆซื้อของเราแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆได้ไหม โอ้จะแบ่งข้าวเหนียวให้กิน น้ำพริก มีแต่น้ำพริกเผาค่ะมีสองสูตรดั้งเดิมก็คือไม่มีเนื้อสัตว์นะขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่ๆกดมารัวๆเลยขอบคุณค่ะ อันนี้วันดูที่ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณเค้กด้วยนะ พี่ให้สติ๊กเกอร์ น้ำพริกแม่บางออนอร่อยขอบคุณค่ะ นี่ พี่ๆกดกันรัวๆเลยขอบคุณค่ะ
ตกไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวรีบแพ็คให้เลย วันนี้ทำไมทรงผมเป็นหนูหินอินเตอร์เลย <laughs> หนูหินอินเตอร์ พี่ๆทันไหม น้ำพริกอร่อยมาก วางของค่ะ โอ้วางของด้วยค่ะ เดี๋ยวบินนะ เอาอะไรมาวางดี
นั่นไง
วางไว้ให้เลย
ไม่ได้เขาไง แท่นหมุนนั่นแหละ
อ๋อเออเรามีแท่นหมุน
หาซื้อมา หาซื้อมา
พอซื้อแท่นหมุนมา ขาย นี่เป็นแม่ค้าจริงจัง
เดี๋ยวลองดูดิมันจะ
มัน
work ไหม
<laughs> อืม ใช่เดี๋ยวจันดีดูนะ
อันนี้เปิดแล้วนะไม่ใช่ของเราเอง
อันนี้ของเราเอง
หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน
กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ
ได้ปะ
อ่ะ
วางไว้อย่างนี้ได้ปะ เปิดตรงไหนวะ
เดี๋ยวล่วง <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย โอ้โหดูไฮโซขึ้นมาเลย
<laughs> นี่เป็นไงล่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ถ้า ใช่ ถ้าเกิดรอจะบอกข่าวด้วยพี่ๆต้องรีบซื้อเลยนะ เพราะว่าตอนนี้กระปุกขาดตลาดอาจ จะหายไปช่วงหนึ่ง
จริงเหรอ กระปุกขาดตลาดเลยเหรอ
ใช่กระปุกขาดตลาด
เหรอ ขายกันจนขาดตลาดเลยทีเดียวเชียว
ใช่ขาย ร้านอื่นด้วย
จริงเหรอ
<laughs> จริงกระปุกขาดตลาดถ้าเกิดล็อตนี้หมดอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่ากระปุกขาดตลาด อะไรลูก
ใครเนี่ยนี่ใคร
สวัสดีค่ะ ใครเนี่ยโอ้โหสวัสดีเสื้อคุณแม่
ดี
<laughs> เป็นคนมารยาทงาม ใครอ่ะ มีคนอยู่ในนี้เหรอ ใช่ไหม
จุ๊บด้วยเหรออ๋อ
โอ้ยหอมกัน นี่พี่ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ <laughs> โอ้ย ช่วยด้วยแม่ค้าน้ำพริก พริกเผา อะไรนะ อ่านไม่ทันเลย ใช้ของเขาอ่านดีกว่านี่
นี่ไงอ่ะนี่ไง พริกเผาแห้งกับดั้งเดิมต่างกันยังไงคะ
ถ้าเกิดดั้งเดิมไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ ถ้าเกิดปลาแห้ง เรามีปลาช่อนทะเลเอาไปย่าง แล้วก็เอามาตำนะคะ
เป็นปลาแห้งนะทุกคนเป็นไม่ใช่แห้งนะหมายถึงว่า
เป็น
หน้าตาอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าอันนึงใส่เนื้อปลาอันนึงไม่ใส่เนื้อปลา
ใส่ปลาแห้ง น้ำพริกหวานหรือเปล่าไม่หวานค่ะ ถ้าไม่เปิดฝา
ไม่หวานไม่ใส่น้ำมัน
ถ้าไม่เปิดฝาก็แนะนำให้
แช่ตู้เย็น
ให้แช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็ไม่ควรเกิน1 เดือนแหละรีบๆกินเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะไม่เหมือนเดิมสดใหม่ดีกว่า
แอนดี้ แอนดี้
ใช่คุณแม่ติดโบใช่
อ้าวกดเรียกขาดิ
<laughs>
กดให้หน่อย
ไปให้หน่อยค่ะ
กดให้หน่อย
เอ๊
โอเค
ขอบคุณค่ะราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดดั้งเดิมไม่มีเนื้อสัตว์นะคะดั้งเดิม159 บาทค่ะถ้าเกิดเป็น ปลาแห้งก็จะ179 บาทเป็นน้ำพริกเผาตำมือนะคะเนาะ แม่ค้าขายเลย วันนี้เราไม่มีคนช่วยแพ็คด้วยเราแพ็คกัน2 คน
Bluetooth mode.
ขอบคุณค่ะ ติดด้านซ้ายค่ะ
ขายให้หน่อย ขายน้ำพริกให้หน่อย
ติดหวานไหมไม่หวานจ้า อุ้ยแม่คะ ซันดี้บอกน้ำพริก ซันดี้ขายสิน้ำพริก น้ำพริกเผ็ดไม่หวานไม่มีน้ำมัน <laughs> น้ำพริกไม่หวานจ้ะ
อ่ะกดให้ด้วย
อุ้ย 2,000 คนสวัสดีค่ะ
กดให้ด้วยกดให้ด้วย กดให้ด้วย
ติ๊งติ๊ง น่านั่งทำงานกับแม่แล้วเป็นแม่ค้าค่ะ โอ้
นี่
<laughs>
นี่แสนดีขายน้ำพริกอันนี้ให้แม่
อ้าว
พอมีออเดอร์มาจากนี้ก็
เย
โอเค้ไหม
โอ้ย
เออ ใช่เลย
คิดว่าไม่น่าจะพังเร็วๆนี้ รอบนี้ทันปลาแห้งใช่เราเอามาเติมให้แล้ว เราเอามาเติมให้แล้วค่ะพี่ๆนี่แม่กินกับข้าวเหนียวแล้วเนี่ยอร่อย
รับพัน
จิ้มข้าวเหนียวเนี่ยก็เพลินๆละ
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
แม่ค้าเสียงแหลมมาก
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
น่ารักขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันที่7 ธันวาพี่ๆอย่าลืมดูรายการสามแซ่บนะแสนดีไปออกรายการกับคุณพ่อคุณแม่นะเผ็ดมากไหมเผ็ดค่ะแต่ว่าเผ็ดแบบนัวๆ
เอาแม่ค้า
อ้าวแม่ค้าถล่มขอบคุณออเดอร์มารัวๆเลยขอบคุณค่ะเย
ขอบคุณค่ะ
้ <laughs> ขอบคุณค่ะ อยากให้ลองกันอยากให้ลองกัน วันนี้เอามาเพิ่มนะคะอยากบอกว่ารีบซื้อเพราะว่าตอนนี้กระปุกขาดตลาดเดี๋ยวมันจะหายไปสักพักหนึ่งหายไปสักแป๊บหนึ่งเพราะว่า
ไม่ใช่ไหมหรอ
รอกระปุกนะคะ ค่อยๆกินนะ นี่แม่ก็กินวันทูที่ แล้วแสนดีกินคำเล็กๆ นี่เปรี้ยว ค่อยๆกินค่ะ กินคำเล็กๆ คุณพ่อเช็ดไม้ให้ใหญ่
ก็เลยจับเลยมาเลย
แม่คะ ยังไม่มีปลายทางนะพี่ๆแซนดี้กินอะไรแซนดี้กินส้มค่ะแต่วันนี้เรามาขายน้ำพริกกันนะพี่ๆนะ วันนี้เอาบุญมาฝากทุกคนเพราะว่าคุณแม่ไปทำที่แกรมมี่กระปุกถึงครึ่งโลไหมไม่ถึงค่ะกระปุกละ315กรัมนะคะสั่งแล้วขอบคุณพี่โบครับเย้ ขอบคุณค่ะ กินได้กินคำเล็กๆได้เลย สั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย ช่วยการอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อุทัยด้วยนะคะ แม่ค้าตัวน้อย ฝึกเป็นแม่ค้าค่ะ ได้ ดูทุกคลิปเลยน่าจะเหมือนคุณแม่กี่โมงค่ะ <laughs> นั่นน่ะสิค่ะเหมือนคุณแม่กี่โมงคะ อุ้ยเต็มเลย
พอแล้วมั้ง
อันนี้น่าจะเปรี้ยวน่าจะเปรี้ยวเป็นกลีบๆเนาะใช่ไหม
พอเหอะ
เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะนี่ มันดีมาเช็ดก่อน มาเปรี้ยวไหมมันเปรี้ยวนะ มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
คิดถึงคุณปู่กิ๊กตอนทำกิ๊กดูเลย
กิ๊กดูนี่วันก่อนเราก็ไปนั่งแพ็คน้ำพริกที่บ้านแม่แล้วเราก็ดูกิ๊กดูเลยนะสนุกมาก อยากให้มีอีกนะคิดถึง
มันหมดประเทศแล้วอะคนที่ก๊อปปี้เหมือนอะ
<laughs> วนมาอีกได้ไหม
เยอะจัดก็วนแล้วนี่วนไม่รู้กี่รอบแล้วก็เอาคนเดิมๆมาแข่งกันแล้วตอนเนี้ยหลังๆอะ
วนมา ไม่นะถ้าเกิดกลับมาอีกเราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างงี้ จ๋าว่าไงคะลูก ขอกินได้ไหม
อันนี้คือใคร
ไหน
คนนี้ชื่อติ๊กเขียนว่ากิ๊ก
ทำไมนะ
ติ๊กแล้วคอมเมนต์มาว่ากิ๊ก
อีก <laughs> ไม่ใช่
ติ๊กไหนอะไม่ใช่ติ๊กกินสีใช่ไหม ไม่ใช่ลุงติ๊กใช่ไหม
ไม่ใช่ สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าติ๊กกินสีน่าจะเขียนว่าติ๊กกินสีใช่ไหม
พี่พี่ในไลฟ์มีใครได้ลองชิมแล้วบ้างรสชาติเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย รสชาติบ้านๆอันนี้เป็น ตำมือนะน้ำพริกตำมือนะ คิดถึงรายการกิ๊กตู่ค่ะ คิดถึงเหมือนกันไปย้อนดูกันได้ที่ช่อง ทิปเปิลทูเนาะ
ไม่ ช่อง JSL
JSL อะไรลูกกินน้ำไหม อุ้ย กระเด็น <laughs> เย้ ออเดอร์กันเข้ามาเลย เข้าร่วมเป็นแฟนคลับขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ติ๊กนะคะ ตอนแรกเอิร์ธก็สงสัยว่าลุงติ๊กหรือเปล่า
อืม
ชื่อติ๊ก
<laughs>
แต่เป็นผู้หญิงไง ตื่นมาก็คิกคิก อยากให้ทุกคนได้ลองกันเพราะว่า หลายๆคนแบบคิดถึงรสชาติน้ำพริกมีคนบอกว่ารสชาติเหมือนคุณยายตำให้ราคาถ้าเกิดเป็นรสดั้งเดิม159บาทค่ะถ้าเกิดเป็น ปลาแห้ง179บาทนะคะ
ไปพังหมดแล้ว
<laughs> น้ำพริกอะไรคะเป็นน้ำพริกเผาตำมือค่ะถ้าเกิดรสดั้งเดิมนี่คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรสปลาแห้งเนี่ยก็คือเราจะใส่
ปลาช่อนทะเล
เนื้อปลาช่อนทะเลนะเอาไปทอดเอาไปย่างแล้วก็เอามาตำนะคะแล้วก็ผสมกับ น้ำพริกเผาของเรานะคะ อยากให้ลองทั้งสองสูตรเพราะว่าอร่อยทั้งสองสูตรเลยบางคนชอบกลิ่นแบบกลิ่นปลาอะไรเงี้ย
กินเผาปลาย่าง
บางคนแบบไม่กินเนื้อสัตว์ก็กินรสดั้งเดิมได้เลยนะคะ อร่อยมากอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ณัฐมนขอบคุณครับมีค่าส่งไหมค่าส่งที่พี่ๆบอกไลฟ์ที่แล้วก็คือที่
ฟรี
TikTok อ่ะมันจะไม่มีค่าส่ง น้ำพริกอร่อยมากสูตรดั้งเดิมขอบคุณพี่อ้อยหวานขอบคุณค่ะ
จะเล่นให้แม่เล่นของแม่
จะเล่นอะไรคะ อ๋อมาแม่ทำให้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เอาใช่ไหมเอาอันนี้ใช่ไหม มีวางขายแถวตลาดไม่มีค่ะเราทำกันเองค่ะคุณแม่หนูตำเองขอบคุณออเดอร์ขอบคุณค่ะ
เอาส้มมาพ่อกินเอง
ขอบคุณค่ะ เมื่อวานบอกพี่ๆใน ช่องเปาไปบอกว่าเมื่อวานนี้จะขายใช่ไหมแต่ว่าไม่ไหวจริงๆง่วงนอนมากแล้ววันนี้ต้องตื่นเช้าอีกนะคะก็เลยมาขายวันนี้ดีกว่าเผ็ดไหมเผ็ดค่ะแต่ว่าเผ็ดแบบอร่อย อร่อยถึงใจมากค่ะตั้งแต่ได้มากินทุกวัน
ไม่หวานครับของเราใส่น้ำตาลแต่ของเราไม่ได้เป็นสูตรหวาน
ใช่ค่ะ สนใจบ้านเขียวเซ ทักแชทมาทีค่ะอ๋อทักแชทบ้านเขียวไปเลยนะถ้าเกิดใครอยากได้น้ำพริก สั่งที่แม่ได้แม่ของแม่บ้านเขียวชื่อแอดบางออนหนึ่งนะคะ
ยังไม่ได้กดแอปไอ้นั่นแหละยังไม่ได้สติ๊กเกอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขายในนี้ไปก่อนอยากบอกพี่ๆว่ารีบซื้อวันนี้นะเพราะว่าแม่บอกมาว่ากระปุกหมดตลาด
อืม
<laughs> มันต่างกันยังไงถ้าเกิดเป็นรสดั้งเดิมเนี่ยเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะถ้าเกิดเป็น
ไม่มีเนื้อสัตว์
รส
ปลาแห้ง
ปลาแห้งก็คือใส่ปลาช่อนทะเลเอาไปตำนะคะ อุ้ย แสนดีโชว์พี่ๆสิสวยไหม สวยไหมแสนดีใส่ข้อมือได้ไหม วันทูที่เอามือมาเอามือมาว้าว สวย แสนดีเนี่ยเป็นคนชอบ ของสวย
กระปุกเท่าไหร่คะ
ดั้งเดิม159ค่ะถ้าเกิดเป็นปลาแห้ง179นะคะ